พี่น้องจ๋า ทำสปาเกตตี้จ้ะหม้ออย่างใหญ่เลยนี่ซอสจ้ะ ทำมากๆเพราะว่าถ้ากินไม่หมดเราก็ใส่ช่องแข็งนะพี่น้องเนาะ นี่กำลังต้มเส้นจ้ะพี่น้องอากาศร้อนอยู่พี่น้องเมื่อเช้าว่าไม่ร้อนมันนี่ร้อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ นี่ ก็กำลังต้มเส้นจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวชิมเส้นกัน ลูกให้ทำให้ก็เลยว่าโอ๊ยโอ๊ย เลยว่าทำทีเดียวเลยให้จบไงทำแบบมากๆทีเดียวนะพี่น้องเหลือเราก็ใส่ช่อง เอาซอสใส่เอาซอสสปาเกตตีมันเอาน้ำไอซอสมันใส่ช่องแข็งไว้ได้เนาะ นี่ วันนี้มาบ้านก็เลย ลูกเขยว่าอยากกินสปาเกตตี้ไว้ก็เลย ทำให้เพราะว่าเขามาขนของกันเนี่ยจ้า ยังไม่ได้เส้นยังไม่ได้นี่ กำลังต้มเส้นอยู่จ้าพี่น้องจ้านี่ พี่น้องจะให้ดูในบ้านกำลังขนของกันนี่จ้ะ อยู่ตุกหัวอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ กำลังเก็บข้าวเก็บของละนี่จ้ะ กำลังเก็บข้าวเก็บของละสามีนั่งยิ้มเปยเปยอยู่นะพี่น้อง นี่เก็บข้าวเก็บของทุกอย่างแล้วพี่น้องเริ่มละ ข้างบนก็เริ่มเก็บอันนี้ กำลังทยอยออกจ้ะพี่น้อง กำลังทยอยออก กำลังทยอยออกจ้า เอากระจาดเทกันเด้อกระจาดเทมีไหมเนาะนี่เนาะเอาไปละมั้งกระจาดเทนี่ เทใส่แล้วทีนี้ กระจาดเทไปเร็วไปเร็ว เทใส่นี่เนาะ เทใส่นี่ก็หมดอยู่ดอก หามองเทกันทีนี้ หามองเทก่อน นี่ เทกันพี่น้องทีนี้ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เสียงเต่ามันร้องตีดตีดพี่น้อง ความร้อนมันไปทะถ้าความร้อนไปทะมันก็จะลงอย่างนี้แหละ ดู เต็มกระจาดเลยพี่น้อง ต้มทีเดียวถ้าก็กินไม่หมดเขาก็ห่อกลับบ้านพี่น้อง จะเอาห่อกลับบ้าน ห่อกลับบ้านห่อกลับบ้านนะฮะเอานะ พอปิดไฟแล้วพี่น้องที่นี่ ปล่อยไว้งี้แหละแต่ว่าต้องมันคนเดี๋ยวจะ น่ากินไหมพี่น้องโอ้น่ากินมาก นะ ตอนนี้ทุ่มนึงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทุ่มนึงแล้วจ้ะ1 ทุ่มแล้ว ของนาเซ่ก็ไม่มีอะไรเลยจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ขอโทษขนออกหมดแล้ว <coughs> ไม่มีอะไรหรอกมีแต่พักอะ พอดีแม่ที่จะไปอยู่ด้วยแกเอาไปหมดแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีใครดูแลก็เลย ยกให้แกหมดแล้วจ้ะ นี่ ชิมด้วยพี่น้อง โอเค แล้วรอลูกเขยลูกสาวมาถึงก็กินได้พี่น้อง พี่น้องฉันจะพาไปดูไอ้ไม้ฉันเนาะ พาไปดูดอกไม้ บ้านก็รกสักหน่อยพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้เราไม่ได้ทำความสะอาดเลยเตรียมตัวที่จะ เก็บอย่างเดียวนี่ ดูดอกไม้ฉันสวยงามงามพี่น้องเนี่ยทุ่มหนึ่งแหละพี่น้องแต่ว่ายังไม่ตกดินเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ดอกไม้ฉันงามงามเห็นไหมนี่ นี่ดอกไม้พี่น้อง นู่นน่ะดอกไม้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นกร้องจ้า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 บรรยากาศดีมากพี่น้อง นี่จ้ะดูซะแน่จ้ะพี่น้องงามงามดู อย่างงามดูใบเบลอบลานู่นนะ ดอกไม้ฉัน งามจริงๆงามจริงๆนานแล้วไม่เห็นบรรยากาศพี่น้องเนาะดูบรรยากาศข้างนอก นี่1 ทุ่มแล้วจ้ะนี่ บรรยากาศข้างนอก พอตั้งแต่สามีตายไปไม่เคยไม่ถ่ายตรงนี้ให้ดูที่นะพี่น้องเนาะ เราทิ้งขยะก่อน นี่ อันนี้มานอนบ้านกันเลย มีโอกาสถ่ายทำให้ดูพี่น้องถ่ายคลิปให้ดู โอ้ดูสตรอเบอรี่สุกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าดูสตรอเบอรี่สุกเต็มเลย เนี่ยพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง เดี๋ยวไปหาของมาเก็บกันพี่น้องจ้าเดี๋ยวก็นะหาของมาเก็บกันลูกสาวมันไม่ได้มาดู มันไม่ได้มาดูเด็กนะเดี๋ยวฉันไปหาของเก็บกันพี่น้องจ้าเดี๋ยวหาของเก็บกันเด้อ หาของเก็บก่อนเด้อหากล่องก่อนเด้อพี่น้องจ้า จะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่รอเนาะ เลยไปด้วยกันเลยไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันเลยจ้าพี่น้อง นกลงเจ๊กแจ๊กเจ๊กแจ๊กเลย เก็บสตรอเบอรี่ด้วยกัน น้องจ๋า นู่นน่ะโอ้ยพี่น้องเห็นไหม ลูกแดงๆเต็มเลยพี่น้อง โอ้ยดู ลูกแดงๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม อุ้ยอุ้ยเอ็มไอตัวนี้คันพี่น้อง นี่เต็มเลยพี่น้อง ดู แดงๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม นี่นะ โอ้เดี๋ยวดู บาดพี่น้อง แดงๆทั้งนั้นเลย พี่น้องจ๋า ลูกใหญ่ๆด้วยดูพี่น้อง งอมตะกิน ไม่มีใครมาดูมัน ปาดดู ผมก็ฝนมาตกนะเมื่อคืนนี่พี่น้องเมื่อวานนี่ ทีนี้พอฝนมาตกมันก็ยิ่งแต่งอมเลยทีนี้ แดดซ้ำมาโอ้ยดูพี่น้อง โอ้ยเสียดาย โอ้ย โอ้ยฉ่ำหมดเลยพี่น้องดู โดนฝน เห็นไหม สตรอเบอรี่เนี่ยมันเลี่ยทีนี้จะมาปลูกที่น้องก็ไปทั่วพี่น้อง นี่ก็ เป็นดกกัน นี่ นี่พี่น้องเขาว่าเดี๋ยว เอาไปข้างในกัน เอาไปข้างในกันพี่น้องจ้า โอ้ยเต็มเลย ทำไมมาดูกะขาดกินมัด นี่ดูเต็มเลยพี่น้อง ดูพี่น้องดู โอ้ยดู ทำไมไม่เห็นท่ากินมัดดูพี่น้องเป็นกองเลย เป็นก่ายเป็นกองเลยเนาะ วันให้เราเคยไม่เอามันบอกว่ายังไม่สุกดีวะดิ เดี๋ยววันนี้ดูอ่ะ ดูพี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า นี่ตัวนี้นี่ขั้นขันพี่น้อง ไปทางไหนก่อนไปทางนี้ก่อนนะ ดูจะได้ตัวไอ้ลูกคันพี่น้อง มันคันคันได้ไอ้แมงพะนี่ คันมากๆเลยแหละ มันคันสุดๆเลยพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ยคันดอกพี่น้อง ดูพี่น้องดู ไหนหนีดิ หนีดิหนีดิ เห็นไหมพี่น้อง มันอยู่ในป่าเพราะว่าป่ามันถมพี่น้อง พี่น้องเลยทั้งหลายดู โอ้ย โอ้ ดู พี่น้อง ธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋าดู ดูพี่น้อง ลูกจริงๆ ลูกจริงๆลูกจริงๆ พี่น้องจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้าพามาเก็บสตรอเบอรี่รู้ได้อย่างหลายเลยพี่น้อง นี่ พี่น้องจ้าโอ้ยร้อน นี่ พามาเก็บสตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่ธรรมชาติจ้า ลูกใหญ่ๆจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายดาเมียฝรั่งเบลเยียมแอดดา66จะเจอเด้อพี่น้องฝากด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า